ในสามเดือนนี้อะไรควรทำอะไรควรระวังบ้าง แม่อยากให้คุณนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ นึกถึงเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็นึกถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ให้ท่านเปิดดวงชะตาให้กับคุณ เปิดคำทำนายให้กับคุณ เพื่อที่คุณจะได้ระวังและจัดการในเรื่องของอนาคตได้ และให้ไพ่นี้ค่ะ เฉลยคำทำนายให้กับคุณ เรื่องแรกนะคะสิ่งที่คุณควรทำนะคะ คุณควรจะต้องศึกษาหาความรู้ค่ะ แล้วก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อที่จะส่งผลให้กับชีวิตของคุณนะคะ มีคนสนับสนุนนะคะ มีคนดูแลคุณ ทำให้คุณสามารถจัดการงานหรือปัญหาต่างๆไปได้นะคะ หากมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านที่ทำงานนะคะ ก็ให้ดูแลนะคะ เอาใจใส่ไปพบปะนะคะ ไปเยี่ยมเยียนนะคะ จะทำให้คุณมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะคะ มีผู้ใหญ่ให้การดูแลนะคะ ทีนี้ไพ่ตัวถัดมานะคะ อะไรบ้างที่ควรต้องระวังนะคะสิ่งที่คุณควรระวังนะคะ คุณอาจจะต้องระวังเรื่องของการพูดคุยการสนทนานะคะ กับเด็กนะคะ หรือว่าทีมงานที่เป็นเด็ก หรือว่าคนรอบข้างที่เป็นเด็กนะคะ เพราะบางทีเด็กเหล่านั้นค่ะ อาจจะทำให้คุณเสียโอกาสในการทำงาน เสียโอกาสกับเรื่องบางเรื่องที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ และบางอย่างค่ะ สิ่งที่คุณได้ทำร่วมกับเด็กคนนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะคะ ดังนั้นค่ะ สามเดือนให้หลังค่ะ ควรระวังเด็กผู้หญิงนะคะที่มีผิวขาวนะคะ เพราะว่าคนเหล่านั้นค่ะอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณต้องทุกข์ร้อนใจ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายกด เจ็ดเจ็ดเจ็ด ใต้คลิปได้เลยค่ะ